สึกว่ามันจะแล้งมาเวยปริมาณน้ำอาจจะเพียงพอหรือเพียงพอทางการประปาเนี่ยจะมีแผนงานอยู่แล้ว แต่ว่าก่อนที่เราจะไปอู้ถึงเรื่องนั้นเนี่ยอยากให้ท่านได้อู้ถึงเรื่องของบทบาทของการประปาเขต9กันพ่องเลยเจ้า
ครับ
ครับผม
พื้นที่รับผิดชอบมีนักน้อยมอกใด
ได้ครับได้ครับ
เจ้า
คือการประปาส่วนภูมิภาคเนี่ย ก็ก่อตั้งมาเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับ
ครับ
เจ้า
ก็ก่อตั้งมาปีนี้เป็นปีที่ 32 แต่เดิมเนี่ยการประปาในประเทศไทยเนี่ยก็ ตั้งมานานพอสมควรนะครับถ้าดูจากประวัติศาสตร์ของการประปาก็ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่
เจ้า
5 ซึ่งพระองค์ท่านได้เสด็จ ไปประพาสยุโรป2ครั้ง ในปี 2440 กับ 2040 นะครับ
เจ้า
ท่านเสด็จไปก็ได้ไปเห็น ความเจริญของประเทศยุโรปก็ได้นำ วิทยาการมาโดยเฉพาะเรื่องน้ำประปาเนี่ย ก็ จริงๆแล้วก็คือ ทำครั้งแรกเนี่ยในประเทศไทยก็ที่กรุงเทพ เมื่อเปิดครั้งแรกเลยก็คือ 2457 นะครับ
เจ้า
ครับ
ถ้านับมาถึงปัจจุบันนี้ก็ 97 ปีไปแล้ว
ครับ
นะครับแต่การประปาที่ออกมา ที่เรียกว่าการประปาส่วนภูมิภาคเนี่ย ก็มาประมาณปี 2497 ก็เริ่มออกมาสร้างตามจังหวัดหัวเมืองใหญ่ๆนะครับโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่ของเรานี้ก็
เจ้า
ก่อสร้างเมื่อ 2497 นะครับ
เจ้า
ก็เกือบ 60 ปีเหมือนกันนะครับ
ครับ
เจ้า
เพราะฉะนั้นก็คือ
อยู่ในเขต9
ใน
เช
คือสีมัยนั้นไม่มีครับสมัยนั้นก็ดำเนินการโดยกรมโยธาธิการ
ยงใหม่เนี่ยอยู่ในเขต9
ครับ
แล้วก็ตอนหลังมาก็ปี 2528 คณะรัฐมนตรีก็มีมติให้มีการประปาส่วนภูมิภาค
ครับ
เป็นรัฐวิสาหกิจใหม่
แบ่งเป็นทั้งหมดกี่เขตเจ้า
ครับ
ทั้งหมดทั้งประเทศนี่มี 10 เขต
10 เขต
ครับในเขตของเชียงใหม่นี่ก็คือเขต 9
ครับ
เจ้า
ซึ่งก็จะมี จังหวัดที่เราดูแลอยู่ 8 จังหวัด
ภาคเหนือตอนบน
นะครับ ภาคเหนือตอนบนทั้งหมดนะครับก็ไล่ตั้งแต่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่
อ๋อ
เจ้า
เชียงรายลำพูนลำปาง
เจ้า
ครับ
แพร่น่านนะครับ
ครับ
พะเยา
แล้วก็พะเยาแล้วก็แม่ฮ่องสอน
เจ้า
ครับอันนี้
ครับผม
เจ้า
เป็นการดำเนินงานในพื้นที่ของการประปาส่วนภูมิภาคเขต9นะครับทีนี้มาอู้ถึงแผนงานในปี
ครับผม
2554 และเป็นปีที่การประปาส่วนภูมิภาคเขต9ดำเนินการมา 32 ปีตัวเรามีแผนงานอย่างใดพ่องครับ
คือเมื่อกี้ยังขาดไปนิดนะครับใน8จังหวัดเนี่ยเรามีอยู่27การประปาสาขานะครับ
ครับครับ
จังหวัดนึงอาจจะมีการประปา 4-5 แห่งก็ได้อย่างในจังหวัดเชียงใหม่ก็จะมีตั้งแต่ทางเหนือขึ้นมาเลยก็คือทางฮอด นะฮะที่ฝางลงมาจนกระทั่งถึงฮอดซึ่งอยู่ด้านใต้สุดนะครับ
ครับ ครับครับ
ก็รวมแล้วในจังหวัดเชียงใหม่ก็มีอยู่ 6-7 จังหวัด
ครับ
ในเรื่องแผนการดำเนินการเนี่ยนะครับเราก็จะดูจาก จำนวนประชากรที่มีความต้องการใช้น้ำคือเรียนให้ทราบเลยนะครับว่า ประชาชนเนี่ย ก็ต้องการความสะดวกในเรื่องของการที่จะมีน้ำอุปโภคบริโภคใช่ไหมฮะสมัยก่อนก่อนที่จะมีระบบประปาก็ไปตักน้ำจากแม่น้ำลำคลองอะไรแต่
เจ้า ต้องไปหิ้วไปหาบกันมา
ใช่ครับใช่ครับสมัย
<laughs> เจ้า
ครับ
พอปัจจุบันนี้เรามีน้ำไหลไปตามท่อ
เจ้า
เปิดที่บ้านตื่นเช้ามาก็เปิดน้ำได้เลย
เปิดปุ๊บไหลปั๊บ
เปิดปุ๊บไหลปั๊บครับแน่นอนครับการประปาส่วนภูมิภาคนี้เราบริการ 24 ชั่วโมงไม่มี
เจ้า
ครับ
การหยุดนะครับ แล้วก็อย่างที่เรียนนะครับว่าแผนงานเราเนี่ยเราก็มีปัจจุบันผมเรียนให้ทราบนี่นะครับใน 8 จังหวัดเนี่ยเรามีผู้ใช้น้ำอยู่ แค่ 270,000 รายเท่านั้นเอง
อืม
อ๋อ
นะครับก็คือ
ครับ
270,000 บ้านนะครับ
ครับ
ขณะที่ 8 จังหวัดเนี่ยจากข้อมูลของกรมการปกครองเนี่ย เรามีจำนวนประชากรต้องเท่าไหร่ฮะ2 ล้านกว่าหลังคาเรือน
เพราะว่าบางตี้นี่ไปบ่ถึงครับเปิ้นมีประปาหมู่บ้านของเปิ้น
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับเรามีการแบ่งมีประปาภูมิภาคมีประปาเทศบาล
ครับ อ๋อ
มีประปาเทศบาลตำบลมีประปาเมืองประปาชุมชนนะครับ
ครับ
ปลาภูเขาก็มีเหมือนกัน
ประปาครับก็แบ่งกันไปแต่จำนวนผู้ที่ยังไม่มีน้ำใช้เลยนะเท่าที่เรามีข้อมูลอยู่ในมือตอนนี้ก็คือประมาณ 5%
แม่น ครับ
อืมเจ้า
ของในพื้นที่เฉลี่ยทั่วประเทศนะ
แล้วแผนงานเราจะมีการขยายในพื้นที่อื่นๆ
มีครับมีครับอย่างผมยกตัวอย่างเลยนะครับ ในปีนี้เราก็จะมีที่จังหวัดเชียงใหม่ของเราเนี่ยนะครับ
เจ้า
ครับ
ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญในเรื่องของการท่องเที่ยว นะครับเราเน้นเราให้ความสำคัญมากเพราะว่า จังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมมากมายหลายล้านคนนะครับปีหนึ่งเพราะฉะนั้นหากเขาไม่ได้รับความสะดวกในเรื่องของสาธารณูปโภคนี่ก็คงไม่อยากจะมา
เจ้า
เพราะฉะนั้น เชียงใหม่ปัจจุบันมีผู้ใช้น้ำถึงประมาณ 80,000 รายนะครับเอาตัวเลขกลมๆเลยนะครับ
ครับ
ใน 80,000 รายเนี่ยมันก็ยังมีรอบนอกซึ่งอย่างที่เมื่อกี้ทางวิทยากรนะครับ
ครับ
เจ้า
ได้กล่าวว่ามัน ยังไม่ทั่วถึงอะไรเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะขยายเขตไปตามกำลังงบประมาณที่เราได้รับมา
จะไปตังใดเจ้าใน
ก็
ปีนี้
มันก็จะออกจากจุดศูนย์กลางนะค่อยๆขยายออกไปเรื่อยๆนะครับ
อำเภอรอบนอก
ครับ
ไม่ฮะมันอำเภอเนี่ยเราก็จะมีประปาอย่างที่แม่ริมเนี่ยก็จะมีการประปาสาขาของแม่ริม
อืมเจ้า
ใช่ไหมที่แม่แตงเราก็มีอะไรเนี่ยมันก็จะ
ครับ
ในอนาคตเนี่ยมันก็จะมาเชื่อมเป็นระบบที่มันต่อเนื่องมาทั้งหมด
อืม
อ๋อ
นะครับ
เจ้า
ครับ
ตอนนี้เรียนให้ทราบเลยว่าเนี่ยอย่างในเชียงใหม่ ในเขต9นี่นะครับเรา รับใช้คนได้แค่ 14-15% เท่านั้นเอง
ครับ
ขณะที่ก็ยังมี ประปาอื่นซึ่งดำเนินการโดย เทศบาลอะไรพวกนี้นะครับก็รวมๆแล้วก็ยังมี
ครับ
ผู้ใช้น้ำที่ยังต้องการน้ำอยู่นะครับ
ในจังหวัดอื่นละเจ้าจะมีการแผนงานดำเนินงานในปีนี้
มีครับมีครับอย่างที่แม่สายซึ่งก็เป็นเมืองท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับแล้วก็ที่เชียงของ เชียงของนี้ตอนนี้ก็จะเป็นที่เรียกว่า New Corridor เลย
เจ้า
ครับ
เพราะว่าจะเป็นพื้นที่ที่เขากำลังสร้างสะพานมิตรภาพ
เจ้า
และสะพานมิตรภาพนี้ก็จะทะลุไปถึงเมืองจีนประเทศจีนนะครับซึ่ง
อืม
จะลงไปเป็นจุดผ่านแดนที่สำคัญในการขนส่งสินค้า
ครับเราก็เลยไปให้ความสำคัญจุดนั้นเหมือนกันนี่นะ
ใช่ใช่ครับเพราะ
สาธารณูปโภคด้าน
ครับเนาะ
ว่ามันต้องมีสาธารณูปโภค
นี้
ครับ
ไม่งั้นกำลังคนที่จะไปอาจจะมีพวกโรงงานอุตสาหกรรมหรือว่าโรงเก็
เจ้า
บ สินค้าอะไรอย่างนี้นะครับเป็นจุดพัก
โรงแรมที่พัก
ที่พักอะไรก็ทั้งนั้นก็ต้องมีเมืองก็จะโตขึ้นมา
อืม
ในปี 2554 นี้เราจะสร้างระบบประปาใหม่ที่เวียงเชียงของ
เจ้า
ครับ
เพื่อรับใช้คนได้อีก ไม่ต่ำกว่า 2,000 รายนะครับ
ครับครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นแผนงานการขยายพื้นที่ให้บริการต่อไปนะครับ
เจ้า
ใช่ครับใช่ครับ
ของการประปาส่วนภูมิภาคเขต9นะครับและนอกจากนี้ก็มีโครงการพิเศษอื่นๆที่เสริมให้เช่นบริการน้ำประปาที่สามารถดื่มได้ฟรีด้วยนะครับเนาะ
โอ้อัน นั้น เป็นธุรกิจสมัยใหม่นะครับ
เจ้า
ครับ
<laughs>
เราไม่ใช่ราชการแล้วครับเราเป็นกึ่งราชการแล้ว
เจ้า
อ๋อ
เรากำลังแคร์สังคม
อ๋อ
นะครับผมเรียนให้ทราบเลยว่า ตอนนี้
เจ้า
ตอนนี้เรามีโครงการที่เราเรียกว่า CSR นะ
ครับ
เจ้า
Corporate Social Responsibility คือความรับผิดชอบต่อสังคม
ครับ
และสิ่งแวดล้อม
นะและสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ เราก็จะมีการอะไรครับ มีการเติมใจให้กันนะครับไปร่วมกับ
อื ม
ของกระทรวงมหาดไทยเราเป็นหน่วยงานภายใต้การดูแลของกระทรวงมหาดไทย
ครับ
เจ้า
กระทรวงมหาดไทยก็จะมีการถ่ายทอดคำสั่งมาว่าต้องไปให้ความร่วมมือในการไป
ครับ
ออกบริการนายอำเภอยิ้มอะไรอย่างนี้นะครับเราก็ไปมีการแจกน้ำ
อืม
เจ้า
ครับ
มีการไปประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการประหยัดน้ำการอะไรนี่นะครับ
เจ้า เจ้า
มีโครงการอบรมเนี่ยนะครับเนาะมีดูแลเรื่องของป่าด้วยนะครับ
แล้วก็ มีครับมีครับมีครับ เดี๋ยวผมจะพูดต่อไปครับก็จะมีโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรตินะครับ
ครับ ครับ
นี่เราเพิ่งทำไปเมื่อปีที่แล้วนะในปี 2553 ที่ผ่านมา เราไปปลูกป่าที่ต้นน้ำแม่น้ำน่านเลยครับจังหวัดน่านนะครับ
อืมเจ้า
ครับ
อำเภอ สมัยห้วยโกรนนะแต่นี้เป็นอำเภอเฉลิมพระเกียรติไปแล้วนะครับ
เจ้า
ก็ มีโครงการโรงเรียนประหยัดน้ำนะครับเราก็จะไปในแต่ละปีเนี่ยเราก็จะตั้งโครงการไว้ประมาณ
อืม
4-5 โรงเรียน
ครับ
ในเขตของเรานะครับ
เจ้า
เพื่อที่จะมาให้ความรู้กับนักเรียน
อืม
พามาดูระบบผลิตมาให้เขามาเห็นว่าไอ้กว่าน้ำประปาจะออกมาได้แต่ละถังแต่ละขวดนี้นะครับมันยากลำบากยังไง
ผ่านกรรมวิธีอย่างใด
ครับ
ผ่านกรรมวิธียังไง
พ่อง เจ้าแต่ก็มั่นใจเรื่องของคุณภาพความสะอาดปลอดภัย
แน่นอนครับอันนี้เดี๋ยวผมจะปฏิฐานของท่านผู้ว่าการผมซึ่งให้ว่ามันจะต้อง ยังไงเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพน้ำเนี่ยนะครับอันนี้ผมว่าโครงการที่เรารับผิดชอบต่อสังคมต่อไปนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็เป็นโครงการเรื่องของให้ความรู้ในเรื่องของแหล่งน้ำดิบที่เมื่อกี้พูดไปแล้วในเรื่องระบบผลิตใช่ไหม
อืม ครับครับ
แล้วเราก็จะ ไปดูแหล่งน้ำดิบด้วยว่าแหล่งน้ำดิบที่เรามีอยู่ในธรรมชาตินี่เป็นอย่างไรนะครับ
ครับครับเรียกได้ว่าพัฒนาบ่หยุดยั้งนะครับเนาะเวลามีน้อยครับท่านผู้อำนวยการครับอยากจะให้ท่านผู้อำนวยการได้อู้ถึงเรื่องของหน้าแล้งเนี่ยครับเราจะมีมาตรการจะได้ที่จะบริหารจัดการน้ำประปาสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคทั้งหลายว่ามีน้ำใช้แน่เน้อนะครับ
ครับ ครับผม ครับผม ครับผมครับคือ ปีนี้ภัยแล้งก็ค่อนข้างจะมาเร็ว
ครับ
เจ้า
ค่อนข้างมากก็ถ้าเราดูจากหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับทางด้านชลประทานหรือว่าทางป้องกันภัยจังหวัดอะไรเนี่ย
ครับ
ก็จะมีข่าวคราวออกมาตลอดเวลาว่า ปีนี้ภัยแล้งจะรุนแรงขนาดไหนนะครับ จริงๆแล้วอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าการประปาเนี่ยเราใช้น้ำไม่มาก
เจ้า
ครับ
นะครับอย่างผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับที่เรามีปัญหามากที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ก็คือเรามีน้ำที่เขื่อนแม่กวง
เจ้า
ครับ
อยู่อำเภอดอยสะเก็ดนะครับ
ครับ
ก็ที่แม่กวงเนี่ยแต่ละปีน้ำที่อยู่ในเขื่อนเนี่ยก็ค่อนข้างจะน้อย
เจ้า
อย่างปีที่ผ่านมาน้ำที่เก็บได้มากที่สุดก็คือประมาณ70ล้านลูกบาศก์เมตร แต่ในปีนี้เราโชคดีเพราะว่าหน้าฝนที่ผ่านมาฝนค่อนข้างจะเยอะ
อืม
ครับ
แล้วเมื่อน้ำกักเก็บได้สูงสุดเท่าที่เคยรายงานมาก็คือ150ล้าน
เจ้า
อืม
วันนี้ผมเช็คไปแล้วนะเมื่อเช้านี้เช็คไปแล้วปรากฏว่ามีอยู่130ล้าน
อืม
ครับ
130ล้านถามว่าประปาใช้น้ำจากเขื่อนแม่กวงเท่าไหร่ เรามีโรงกรองน้ำซึ่ง แบบเต็มที่เลยนะครับ เราได้ประมาณปีนึงประมาณ16ล้าน16ล้านจาก130ล้านนะครับ
เจ้า
ครับ
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเราใช้น้ำประมาณ 10% เท่านั้นเอง
น้อยเดียว
อื
เจ้า
ของความจุ
ม
อืม
อ่างที่เรามีอยู่นะครับ
อืมแต่ว่า
ครับ
แต่
ปริมาณน้ำที่มีอยู่นี่ก็จะต้องผันไปให้ทางด้านของการเกษตร
ใช่ครับเพราะว่าเขื่อนนี้เป็นเขื่อนอเนกประสงค์
อืม
ครับ
นะครับ
อืมเพราะฉะนั้น
ก็คือใช้ทั้งด้านการเกษตรดีว่าไม่มีมาปั่นไฟด้วยนะครับถ้าปั่นไฟด้วยก็ยิ่งมาก
เจ้า <chuckles>
ครับ
ขึ้นไปอีก
อืมเจ้าเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าเรื่องของปริมาณน้ำในปีนี้บ่ค่อยน่าเป็นห่วงในเรื่องของการนำมา
ครับ
สำหรับการประปาครับไม่ค่อยน่าเป็นห่วงนะครับแต่สำหรับ
ผลิต อืมเจ้า
ครับ
การเกษตรนี่มันก็อยู่ที่กระทรวงเกษตรนะครับที่จะเป็นผู้กำหนดนะครับว่า ควรจะปลูก
อืม
พืชผลอย่างไรอะไรนี่ครับเพราะว่าพืชบางชนิด ที่ ชาวบ้านเขาปลูกกันเนี่ยมันก็ใช้น้ำมากนะครับ
เจ้า
ครับ
มันก็เลยมีปัญหาครับใช้น้ำมากเกินไปอะไรเนี่ย
อืม อืมแต่ถึงอย่างใดพี่น้องประชาชนก็ต้องใช้น้ำอย่างประหยัดเหมือน
ครับ
ใช่ครับ
กัน
แม่นครับ
เมื่อกี้อย่างที่ทาง
เจ้า
รายการถามว่ามีแผนยังไงนะครับ คืออันนี้เป็นแผนตั้งแต่มีการประกาศภัยแล้งในประเทศไทย
เจ้า
การประปาส่วนภูมิภาคซึ่งดำเนินการมาหลายสิบปีเนี่ยเราก็มีแผนอยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งก็เป็นแผนที่เกือบจะเป็นงานประจำของเรา
เจ้า
อืม
พอถึงสิ้นเดือนกุมภาก็จะเริ่มเลยนะครับผมสรุปนิดเร็วๆเลยนะครับเพราะ
ครับ
เจ้า
ว่า ตอนนี้เราสั่งการไปให้ประปาสาขาเราเนี่ย จัดการทำฝายน้ำชั่วคราวเพื่อจะกักน้ำให้มันมีมากขึ้นให้มันสูงขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็มีการ ให้ความรู้กับชาวบ้านประชาชนทั่วไปนะครับว่าเราจะประหยัดน้ำอย่างนะครับอย่างเรื่องของการซักผ้าการอาบน้ำการอะไรเนี่ย
เจ้า เจ้า
ถ้าเราใช้ฝักบัวมันก็จะประหยัดกว่าการที่เราใช้ขันตัก
ครับ
อืมเจ้า
ใช่ไหมฮะอันนี้เราประหยัดได้เยอะนะครับ
<chuckles>
เจ้า
ในส่วนของการประสานงานเราก็ประสานงานกับหน่วยงานที่เป็นเจ้าของแหล่งน้ำอย่างเช่นชลประทาน นะครับเพราะว่าเป็นแหล่งน้ำสำคัญของภาคเหนือที่เราใช้อยู่นะครับ แล้วก็ ในอนาคตเนี่ย เขื่อนแม่กวงซึ่งเคยคิดว่าจะน้ำน้อยเนี่ยก็จะมีการผันน้ำมาจากโครงการเขื่อนแม่งัด
ครับ
ซึ่งมาจากอำเภอแม่แตงนะครับคงเข้าใจว่าคงจะผ่านครม.ในเร็วๆนี้นะครับเพราะฉะนั้น
อืม เจ้า อื ม
ในอนาคตเนี่ยเชียงใหม่ของเราเนี่ยนะครับโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็คงจะไม่มีปัญหาเรื่องภัยแล้งสำหรับการประปานะครับ
ครับ
การประปา
ครับครับ
ครับผมเพราะว่าอย่างที่เรียนแล้วว่าเราใช้น้ำไม่มาก
สำหรับการบริโภค เจ้า
นะครับ
อืม
ครับอันนี้ก็เป็นการดำเนินงานของ
ท้ายนี้
<laughs> การประปาส่วนภูมิภาคเขต9นะครับเนาะ
เจ้า
ครับ
ที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งการดูแลเรื่องของการใช้น้ำในช่วงหน้าแล้งนี้นะครับท่านจะฝากอย่างส่งท้ายเชิญครับ
คือก็อย่างที่เรียนนะครับว่า ผมอยากจะให้ชาวบ้านได้เห็นคุณค่าของน้ำนะครับ
เจ้า
เรามีโครงการที่ให้ความรู้สำหรับนักเรียนเนี่ย นักเรียนก็ไปดูว่าเราผลิตน้ำยังไง นะครับเอาน้ำดิบซึ่งมีคุณภาพพอที่จะเป็นน้ำต้นทุน แล้วก็มาผลิตเป็นน้ำประปาให้เขาเห็นความยากลำบากในการที่จะได้น้ำประปาออกมา แล้วหลังจากนั้น นักเรียนผู้นี้เขาก็จะไปบอกผู้ปกครองเขาว่าเนี่ยน้ำเนี่ยมันไม่ได้แพงอย่างที่เราคิดกัน
เจ้า
น้ำนี้ตอนนี้ราคาเราตกประมาณลิตรละ1สตางค์กว่า
อืมเจ้า
5 สตางค์นะครับต่อลิตรนะครับถ้าเราเทียบกับน้ำขวด
ครับ
ซึ่งก็ขนาดประมาณ1ลิตรเนี่ยก็
อืม
6 บาท 10 บาทอะไรนะครับ
อืมเพราะฉะนั้นก็มั่นใจว่าน้ำประปาที่ไหลไปตามท่อตามบ้านนี่สามารถที่จะดื่ม
ครับครับ
แน่นอนเลยครับเมื่อกี้ผมยังค้างเรื่องปณิธานท่านผู้ว่าการผมก็มีอยู่ 3
ได้ เชิญเลยค่ะ
อาจารย์สั้นๆเลยครับผม
อัน คือไม่ขาดไม่ขุ่นแล้วก็ไม่ขัดข้อง
อ๋อ
อืม
คำว่าไม่ขาดนี่ก็คือเราน้ำของเราเนี่ยไหลตลอด24ชั่วโมง
เจ้า
ครับ
มีปริมาณเพียงพอ ไม่ขุ่นก็คือน้ำของเรานี้ได้คุณภาพมาตรฐานขององค์การอนามัยโลก
ครับ
เจ้า
แล้วก็ไม่ขัดข้องก็คือเราบริการ ให้ความสนใจทางด้านสังคมทางด้าน การเติมใจให้กับลูกค้าเรานะครับเรามีหน่วยต้อนรับลูกค้าเรา
เจ้า
ให้สามารถร้องเรียนได้การกระทำของเราว่าเป็นยังไงนะครับ
ครับ ครับครับแล้ววันนี้ทางรายการมองเมืองเหนือก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับผู้อำนวยการการประปาส่วนภูมิภาคเขต9ที่ได้มาอู้มาจากประชาสัมพันธ์ข้อมูลให้เราได้รับรู้รับทราบกันขอบคุณจัดนักเลยครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับสวัสดี
เจ้าขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เจ้า
ครับช่วงนี้เราจะย้างกันสักกำนึงนะครับช่วงต่อไปเราจะมาอู้จาแหมหนึ่งโครงการนั่นก็คือการถนนสีขาวถนนแห่งความปลอดภัยของจังหวัดเชียงใหม่สักกำอู้กันครับ